สำนักงานกิ่งกาชาดอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนขอสรุปผลการดำเนินงานที่สำคัญในรอบปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ถึงพ.ศ. 2568 ดังต่อไปนี้ กิจกรรมที่ 1 หน่วยรับบริจาคโลหิตของเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนได้ดำเนินการออกหน่วยรับบริจาคโลหิตอวัยวะและดวงตาณที่ว่าการอำเภอบ้านโฮ่งเป็นประจำทุก 3 เดือนโดยอำเภอบ้านโฮ่งได้มีการประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนทั่วไปร่วมบริจาคโลหิต เพื่อสนับสนุนภารกิจของสภากาชาดไทยในการบรรเทาทุกข์บำรุงสุขและบำบัดโรคและยังส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ในการทำความดีซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนได้เป็นอย่างดี กิจกรรมที่ 2 การลงพื้นที่เยี่ยมกลุ่มเปราะบางจะมีการสำรวจและหาความต้องการก่อนลงพื้นที่เยี่ยมเยียนกลุ่มเปราะบางร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องเช่นโครงการบ้านกาชาดปันรักสร้างสุขซึ่งได้รับงบประมาณจากเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนในปีงบประมาณพ.ศ. 2567 จำนวน 3 หลังหลังละ 30,000 บาท ได้แก่บ้านศรีประทุมหมู่ 9 ตำบลศรีเตี้ย บ้านน้ำเพอะพะหมู่ 10 ตำบลบ้านโฮ่งและบ้านปากทางม่วงโตนหมู่ 11 ตำบลเหล่ายาวและปีงบประมาณพ.ศ. 2568 จำนวนอีก 2 หลังหลังละ 50,000 บาทได้แก่บ้านห้วยสะแหลหมู่ 5 ตำบลหนองปลาสวายและบ้านวังหลวงหมู่ 1 ตำบลป่าพลู กิจกรรมที่ 3 กิ่งกาชาดอำเภอบ้านโฮ่งร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรมจังหวัดลำพูนเคลื่อนที่โครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่และโครงการพอสวประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 และ 2568 โดยมีการจัดกิจกรรมโครงการพูดอ่านเขียนภาษาไทยพร้อมทั้งเยี่ยมกลุ่มเปราะบางและการมอบถุงยังชีพเป็นต้น กิจกรรมที่ 4 การจัดกิจกรรมออกร้านมัจฉากาชาดในงานประเพณีแห่แค่หลวงอำเภอบ้านโฮ่ง มีวัตถุประสงค์เพื่อหารายได้เพื่อใช้ในกิจกรรมสาธารณกุศลของกิ่งกาชาดอำเภอบ้านโฮ่งและสนับสนุนกิจกรรมของเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน กิจกรรมที่ 5 การเข้าร่วมประชุมเหล่ากาชาดภาค 10 กิ่งกาชาดอำเภอบ้านโฮ่งนำโดยนายกกิ่งกาชาดอำเภอบ้านโฮ่งได้เข้าร่วมกิจกรรมประชุมเหล่ากาชาดภาค 10 เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสร้างความสัมพันธ์กับคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดในเขตพื้นที่ ของเหล่ากาชาดภาค 10 มี 6 จังหวัดได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำปาง จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดลำพูน และจังหวัดแม่ฮ่องสอน การมอบทุนการศึกษาในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 จำนวน 6 ทุน และในวันที่ 12 สิงหาคม 2567 จำนวน 6 ทุน รวม 12 ทุน ให้แก่เด็กนักเรียนในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่ง ณ ศูนย์การค้าแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน และในปีงบประมาณ 2568 ในวันที่ 28 กรกฎาคม และในวันที่ 12 สิงหาคม 2568 ได้มีการมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนจำนวน 12 ทุน ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านโฮ่ง หลังใหม่ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 และ 12 สิงหาคม 2568